ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กับอาจารย์ไทยสมุทรโคตรอ่อนนะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ห้อง 2 ทุกคนโรงเรียนวรราชาธินัดดามาศนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 แหล่งอารยธรรมในทวีปเอเชียต่อนะครับ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหัวข้อ 1.3 ก็คือที่ตั้ง และความสำคัญของอารยธรรมเมโสโปเตเมียนะครับลูก มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับลูกก็จะมี 2 ข้อใหญ่ๆนะครับ ก็คือ 1 อธิบายที่ตั้งของแหล่งอารยธรรมเมโสโปเตเมียได้นะครับ เมื่อเราเรียนจบบทนี้แล้วนะครับ 2. บอกความสำคัญของอารยธรรมเมโสโปเตเมียได้นะครับลูก เรามาดูที่ตั้งของอารยธรรมเมโสโปเตเมียก่อนนะครับลูก คำว่าเมโสโปเตเมียนะครับ เป็นภาษากรีกนะครับ มาจากคำว่าเมโซนะครับลูก เท่ากับภาษาอังกฤษว่า middle นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าภาษาอังกฤษคำว่า middle คืออะไรก็คือคำว่ากลางนะครับ และคำว่า potamos นะครับ เท่ากับภาษาอังกฤษก็คือ river นะครับลูก รวม ความแล้วนะครับก็คือหมายถึงดินแดนนะครับ ที่อยู่ ระหว่างแม่น้ำนะครับลูก ก็คือ ดินแดนระหว่างแม่น้ำนะครับลูก เขาเรียกว่าเมโสโปเตเมียนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ land between the river นะครับลูก ซึ่ง อันได้แก่นะครับที่ราบ ระหว่างแม่น้ำไทกริสนะครับ ทางตะวันออกแล้วก็แม่น้ำยูเฟรติสนะครับ ทางตะวันตก ส่วนฝั่งนี้ก็คือรูปที่อาจารย์เอามาให้ดูนะครับ ก็คือเมโสโปเตเมียก็คือดินแดน สรุปง่ายๆก็คือดินแดนที่อยู่ตรงกลางระหว่างแม่น้ำสองสาย ก็คือสายแรก นะครับ ก็คือไทกริสนะครับเนี่ยที่อาจารย์วงไว้นะครับ แม่น้ำสายที่2ก็คือยูเฟรติสนะครับลูก ดินแดนนี้เขาเรียกว่าดินแดนซูเมอร์อยู่ตรงกลางเห็นไหมครับลูกเนี่ยสี ส้มๆนะครับ และแม่น้ำสองสายนะครับก็จะไหลรวมกันแล้วก็ออกไปสู่อ่าวเปอร์เซียนะครับ นี่คือที่มาของคำว่าเมโสโปเตเมียนะครับลูก ต่อไปนะครับ พื้นที่นี้นะครับลูก ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชียนะครับลูก ตั้งอยู่ ทิศ ตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปเอเชียนะครับในบริเวณนี้จะเชื่อมต่อระหว่างทวีปเอเชียยุโรปและแอฟริกานะครับโดยเฉพาะทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับซึ่งหันออกสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับจะเป็นจุดเชื่อมโยงติดต่อกับอารยธรรมอียิปต์โบราณนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า เมโสโปเตเมียตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ เมโสโปเตเมียจะอยู่ตรงนี้นะครับลูกจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับลูก ด้าน เขาเรียกว่าติดกับประเทศอะไรบ้างติดกับยุโรปยุโรปอยู่ตรงนี้นะครับลูกนี่คือทวีปยุโรป ใหญ่ๆนี่เลยตรงนี้นะครับคุณครูวงไว้นะครับแล้วก็เอเชียเอเชียบ้านเราก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับนี่เอเชียนะครับต่อมาก็จะเป็นแอฟริกานะครับลูก ตรงนี้นะครับแอฟริกาเห็นไหมเชื่อมต่อ3ทวีปนะครับลูก เมโสโปเตเมียนะครับลูกเป็นนะครับพื้นที่ของแหล่งอารยธรรมทั้งหมดจะกินบริเวณนะครับลูก ทะเลจาก ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับลูกไปสู่อ่าวเปอร์เซียนะครับลูกไปสู่อ่าวเปอร์เซียนะครับมีลักษณะเป็นรูปเสี้ยวนะครับซึ่งนะครับรูปเสี้ยวนี้นะครับเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือดินแดนพระจันทร์เสี้ยวนะครับอันอุดมสมบูรณ์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Fertile Crescent นะครับลูก ซึ่งนะครับครอบคลุมดินแดนบางส่วนนะครับ ในประเทศอิรักและซีเรียนะครับลูก ในปัจจุบันก็คือปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ในประเทศซีเรียแล้วก็ประเทศอิรักนะครับลูก ซึ่งถือกำเนิดนะครับอารยธรรมนี้นะลูก ถือกำเนิด เมื่อราว 3,500 ปีก่อนคริสต์ศักราชนะครับลูกเราเกิด แล้วก็ตายแล้วเกิดอีกตายแล้วเกิดอีกนะครับมาไม่รู้กี่รอบนะครับ เป็นอารยธรรมที่เก่าแก่แห่งแรกนะครับลูกของโลกด้วยนะครับลูก มาดูนะครับลูกเมโสโปเตเมียนะครับลูกจะเป็นอู่อารยธรรมที่เก่าแก่นะครับที่สุดแห่งหนึ่งของโลกสมัยโบราณนะครับลูกสมัยโบราณนะครับโดยตั้งอยู่นะครับระหว่างแม่น้ำสองสายอาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับก็คือแม่น้ำไทกริสนะครับแล้วก็แม่น้ำยูเฟรติสนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับก็จะอยู่ในเขตดินแดนของประเทศอิรักนะครับลูกซึ่งมีกรุงแบกแดดนะครับเป็นเมืองหลวง นะครับแม่น้ำสองสายนะครับลูกจะ มีต้นน้ำอยู่ในอาร์เมเนียแล้วก็ เอเชียไมเนอร์นะครับมาบรรจบกันนะครับเป็นแม่น้ำ ซัดอันลา โทษทีนะลูกซัดอันอาหรับนะครับแล้วไหล ลงสู่ทะเลที่อ่าวเปอร์เซียมาดูแผนที่นะครับลูก อาจารย์บอกไปแล้วนี่คือแม่น้ำไทกริสนะครับ แล้วก็แม่น้ำ ยูเฟรติสนะครับไหลมารวมกันตรงนี้นะครับ เป็นแม่น้ำ ซัตอันอาหรับนะครับลูกแล้วก็ไหลลงสู่อ่าวเปอร์เซียนี่คือแผนที่นะครับลูก มาดูอาณาเขตของ อาณาจักรอารยธรรมเมโสโปเตเมียบ้างนะครับลูกมาดูที่เหนือก่อนนะครับที่เหนือนะครับลูก จะติดกับทะเลดำแล้วก็ทะเลแคสเปียนนะครับทิศตะวัน ตกนะครับลูกจะติดกับที่ราบซีเรียแล้วก็ปาเลสไตน์นะครับส่วนทิศตะวันออกนะครับจะติดกับที่ราบสูงอิหร่านนะครับแล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับลูกจะติดกับคาบสมุทรอาหรับนะครับซึ่งรายล้อมไปด้วยทะเลแดงแล้วก็มหาสมุทรอินเดียมาดูแผนที่นะครับลูกมาดูด้านเหนือก่อนนะครับนี่คือ เมโสโปเตเมีย นะครับมาดูที่เหนือก่อนนะครับที่เหนือ Black Sea ก็คือทะเลดำนะครับแล้วก็ Caspian Sea ก็คือทะเลแคสเปียนนะครับลูกทิศตะวันตกนะครับ เมดิเตอร์เรเนียนโทษทีครับลูกลิ้นพันกัน อะไรนะ โทษทีลิ้นพันกันทะเล เมดิเตอร์เรเนียนนะครับหรือว่า Mediterranean Sea นะครับอยู่ตรงนี้นะครับลูกส่วนทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็จะเป็นคาบสมุทรตรงนี้นะครับลูกเนี่ยนี่คือคาบสมุทร ตรงนี้หมดเลยเห็นไหมครับมีทะเลแดงอยู่ด้วยนะครับลูกนี่คืออาณาเขตของอารยธรรมเมโสโปเตเมียนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ เมโสโปเตเมียนะครับลูกจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนล่างใกล้กับอ่าวเปอร์เซียนะครับ ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับลูกเรียกว่าบาบิโลนนะครับลูก บาบิโลนนะครับเกิดจากการทับถมของดินที่แม่น้ำพัดมานะครับกล่าวคือนะครับลูกใน ฤดูร้อนเนี่ย หิมะนะครับ บนภูเขาอาร์เมเนียนะครับ จะละลายนะครับไหลบ่าลงมา ทางใต้นะครับพัดเอาโคลนตมมาทับถมไว้ยังบริเวณปากน้ำนะครับทำให้บริเวณนะครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับลูกตรงปากน้ำเนี่ย ขยายออกทุกปีนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับประมาณ5 ไมล์ครึ่งทุกๆศตวรรษศตวรรษก็คือกี่ปีลูกก็คือ100ปีนะครับลูกทศวรรษ ทศวรรษก็คือทุก10ปีศตวรรษก็คือทุก100ปีส่วน1,000 ปีก็คือสหัสวรรษนะครับลูกนี่นะครับลูก ก็ ประมาณนะครับ เขาเรียกว่าปีละ 100.55 นิ้วครึ่งนะครับอันนี้คือปีนะครับลูก ส่วนบนนะครับลูกส่วนบน ค่อนข้างแห้งแล้งนะครับ เรียกว่าอันซีเรียนะครับบริเวณดังกล่าวนะครับลูกจะมีชนชาติหลายเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่นะครับแล้วก็จะมีการพุ่ง รบกันเสมอนะครับมีการแข่งแย่งชิงอำนาจกันนะครับเพื่อจะเข้าไปยึดครองนะครับ และก็กลายเป็นชนชาติเดียวกันในเวลาต่อมานะครับลูก นี่นะครับก็คือ พื้นที่แห่งนี้นะครับอันซีเรียนะครับลูก มาดูลักษณะทางภูมิศาสตร์บ้างนะครับลูก ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเมโสโปเตเมียนะครับลูกก็จะเป็นนะครับที่ราบลุ่ม แล้วก็มีแม่น้ำนะครับมีการทับถมของดินตะกอนตามชายฝั่ง แม่น้ำทั้งสองก็คือไทกริสแล้วก็ยูเฟรติสนะครับทำให้บริเวณนี้นะครับมีอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีสภาพนะครับที่เหมาะสมนะครับแก่การเพาะปลูกนะครับลูก สภาพอากาศนะครับก็จะเป็น แบบแห้งแล้งสลับกับน้ำท่วมเป็นประจำนะครับ จนเป็นเหตุให้เกิดการควบคุมน้ำแล้วก็ชลประทานนะครับเกิดขึ้นซึ่งก็มีความสำคัญต่อการทำการเกษตรของผู้คนในแถบนี้นะครับนี่คือสามารถสร้างประตูน้ำนะครับลูกเนี่ยประตูน้ำจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพื่อกักเก็บน้ำซึ่งโหวิทยาการในสมัยก่อน อาจารย์ก็ยังไม่รู้ว่าเขาสร้างได้ยังไง เอาก้อน อิฐแต่ก่อนไม่มีอิฐ ไม่มีปูนไม่มีต้นไม้แต่สามารถเอาดินเหนียวนะครับมาสร้างเป็นบ้านเมืองได้นี่ก็คือวิทยาการ ของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย คราวนี้นะครับมาดูเส้นทางกันบ้างนะครับเส้นทางทางบกนะครับ ก็จะติดต่อกับทะเล เมดิเตอร์เรเนียนนะครับเชื่อมต่อกับอียิปต์แล้วก็อ่าวเปอร์เซียนะครับลูก ซึ่งเอื้อต่อการค้าและ ขายนะครับทางทะเลนะครับ อารยธรรมที่ห่างไกลนะครับเช่นสินธุคือที่ไหนก็คืออินเดียนะครับลูกก็มีแม่น้ำสินธุนะครับ แม่น้ำคงคาที่อยู่ใน อินเดียนะครับลูกอารยธรรมอินเดียนะครับ เข้ามานะครับทำให้นะครับลูก ดินแดนเมโสโปเตเมียแห่งนี้นะครับ เป็นที่ต้องการของกลุ่ม ชนกลุ่มต่างๆนะครับเพื่อเข้ามายึดครองแล้วก็ สร้าง ความเจริญของตนเองนะครับมีอะไรบ้างนะครับลูกก็มีชาวซูเมเรียนนะครับชาวอมอไซต์ชาวฮิตไตนะครับ คัสไซต์อันซีเรียคาเดียนแล้วก็ ชาวเปอร์เซียนะครับ ส่วนรูปนี้นะครับก็จะเป็นกษัตริย์ในสมัยนั้นนะครับ กษัตริย์เนบูคัสเนซาร์นะครับ ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากแห่งคาเดียนนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ผู้ที่อยู่ เมโสโปเตเมียก็คือเปอร์เซียนะครับลูกสุดท้ายเลยนะครับ สำหรับนะครับลูกอารยธรรมแห่งแรก ในเมโสโปเตเมียนะครับ ก็จะเรียกบริเวณนั้นว่าบริเวณซูเมอร์ที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับแล้วก็ผู้สร้างสรรค์อารยะ เริ่มแรกในบริเวณนี้นะครับก็คือชาวซูเมเรียนนะครับลูกชาวซูเมเรียน คราวนี้เรามาดูนะครับซูเมอร์อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ที่อาจารย์บอกไปแล้วนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างแม่น้ำสองสายบอกไปแล้วนะครับ ซูเมอร์เนี่ยเป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์บอกไปแล้วนะครับลูกมีแม่น้ำนะครับ มี ความอุดมสมบูรณ์มาจากไหนมาจากดินตะกอนที่ทับถมอยู่ฝั่งแม่น้ำนะครับ พื้นที่ที่อยู่ห่างไกลนะครับ ก็จะมีความแห้งแล้งนะครับลูกส่วนบริเวณสองฝั่งแม่น้ำ ก็จะมีแม่น้ำเอ่อล้นทำให้มีความชุ่มชื่นนะครับ บางแห่งมีน้ำขังนะครับลูกสภาพเช่นนี้นะครับ เป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ ให้เกิดการสร้างสรรค์อารยธรรม โดยเฉพาะ ชาวซูเมเรียนได้คิดค้นการแก้ปัญหา เช่นเอาชนะทางธรรมชาติ โดยการสร้างทำนบกั้นน้ำ นี่เห็นไหมครับลูกสองฝั่งเลยทำคลองทำคำ สองฝั่งนะครับ เอาน้ำเข้ามาใช้ เพื่อนะครับลูกเพื่อกั้นน้ำนะครับ กั้นน้ำไว้ทำประโยชน์ในการเกษตรนะครับ แล้วก็เป็น ระบบชลประทานแรกของโลกด้วยนะครับ นี่คือ สิ่งที่ ชาวซูเมเรียนได้สร้างไว้นะครับ นอกจากนี้นะครับลูก ชาวซูเมเรียนนะครับ ยังได้นะครับ รู้จักการประดิษฐ์ล้อประดิษฐ์ทำไมนะครับ ประดิษฐ์เพื่อนะครับลูก ทำเป็นเกวียนนะครับ เพื่อการขนส่งสินค้าไปแลกเปลี่ยนกับ ดินแดนใกล้เคียงนะครับ ให้มีความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งยังสร้างวงล้อที่ประกอบไปด้วยเพลา นะครับ เพื่อใช้กับเกวียนแล้วก็รถศึกนะครับทำให้นักรบบนรถศึกเนี่ยสามารถสู้รบได้อย่างมีประสิทธิภาพตามรูปภาพเลยนะครับ สมัยก่อนไม่มีกล้องถ่ายรูปก็จะมีการบอกเล่าต่อกันมามีการสันนิษฐานนะครับ แล้วก็มาวาดรูปว่า รถม้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ บุคคลในสมัยนั้นก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับลูก มาดูการปกครองของชาวซูเมเรียนบ้างนะครับลูกการปกครองของชาวซูเมเรียนเนี่ย จะมีการปกครองแบบนครรัฐหรือว่า City State นะครับลูกซึ่งแต่ละนครรัฐนะครับจะประกอบไปด้วยพื้นที่เมืองที่มีเกษตรกรรมนะครับมีหมู่บ้านนะครับที่อยู่บริเวณรอบๆนะครับลูก แล้วก็บริเวณสำคัญของเมืองนะครับก็คือวัดหรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งนะครับ เป็นเชื่อว่าเป็นที่ประทับของเทพเจ้า ชาวซูเมเรียนเรียกสถานที่นี้ว่า ซิกกุลัตหรือว่าซิกกุลัตนั่นเองนะครับลูกจะมีรูปร่างคล้ายพีระมิดของอังกฤษนะครับ มาดูความรู้ซิกกุลัตบ้างนะครับลูกซิกกุลัตนะครับลูกหรือว่าซิกกุลัตเนี่ย นะครับสร้างขึ้นด้วยอิฐและก็ไม้นะครับลูกอิฐแล้วก็ไม้ซึ่งมีความแข็งแรงนะครับคงทนนะครับน้อยกว่าพีระมิดของอียิปต์ที่สร้างด้วยหินนะครับอิฐทำมาจากไหนทำมาจากดินเหนียวนะครับลูก ทำมาจากดินเหนียวซึ่ง ชาวซูเมเรียนเนี่ยรู้จักการเอาดินเหนียวเนี่ยไปเผาเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับซิกกุแรตนะครับลูกที่เก่าแก่ที่สุดนะครับที่ มีการค้นพบนะครับมีชื่อว่า The White Temple นะครับ The White Temple ก็คือเมืองขาวเหมือนในรูปนี่เองนะครับลูกวัดขาวนะครับลูกอยู่ที่เมืองอูลุกนะครับ หรือว่าวากานะครับบริเวณประเทศอิรักในปัจจุบันนะครับลูกซึ่งมีอายุประมาณ 3,500 ถึง 3,000 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ ซึ่งเก่าแก่กว่าพีระมิดของอียิปต์หลายร้อยปีนะครับแสดงว่าตรงนี้เกิดก่อนอารยธรรมอียิปต์นะครับลูก คราวนี้นะครับลูกมาดูชาวซูเมเรียนบ้างนะครับลูก ชาวซูเมเรียนนะครับจะเป็นชนชาติแรกนะครับลูกที่รู้จักประดิษฐ์ตัวอักษร เห็นไหมครับลูกอักษรนะครับที่ชาวซูเมเรียน ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับทำมา จากต้นอ้อนะครับทำมาจากต้นอ้อนะครับ ซึ่ง คนที่ ประดิษฐ์ตัวอักษรนะครับก็คือพระ หรือนักบวชนะครับลูกโดยนะครับได้คิดค้นการเขียน เป็นภาพ บนแผ่นดินเหนียวนะครับลูกอย่างนี้นะครับนี่คือรูปภาพ บนแผ่นดินเหนียวนะครับ โดยนะครับเขียนด้วยปากกาที่ทำมาจากต้นอ้ออาจารย์บอกไปแล้วนะครับ ตรงปลายนะครับจะเป็นรูปสามเหลี่ยมเมื่อเขียนลงบนแผ่นดินเหนียวนะครับก็จะทำให้เกิดลักษณะคล้ายรูปลิ่มนะครับเรียกอักษรนี้ว่าอักษรคูนิฟอร์มหรืออีกอย่างหนึ่งก็คืออักษรลิ่มนะครับเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะครับ ชาวซูเมเรียนนะครับก็จะนำแผ่นดินเหนียวไปผึ่งแดด หรือเผาให้แห้งนะครับ เมื่อชนชาติอื่นเข้ามาอาศัยอยู่ในเมโสโปเตเมีย ก็ได้ใช้อักษร ของ ชาวซูเมเรียนนะครับ สืบต่อมานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นที่เขียนลงไปนะครับ เห็นไหมครับ เขียนลงไปบนแผ่นดินเหนียว แล้วคนก็ ปัจจุบันก็จะนำมาแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อย่างเช่น คำว่า the sun the sun ถ้าเราแปลก็จะเป็นดวงอาทิตย์ 3,600 ปีก่อนคริสต์ศักราชก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับลูกเนี่ยเห็นไหมก็จะมาเรื่อยๆจนถึง BC BC ก็ย่อมาจากbefore คริสต์ศักราชนะครับ ก็คือ ก่อนคริสต์ศักราชนะครับ ลูกเห็นไหมลูกเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะมี God นะครับ God Heaven God ก็คือพระเจ้าของเขานะครับ Mountain Mountain ก็คือภูเขานะครับ แล้วก็ man man ผู้ชาย ox ox ก็คือวัวนะครับ fish ก็คือปลาเห็นไหมครับลูก ก็จะพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ นี่คืออักษร ที่เกิดขึ้นในอารยธรรมเมโสโปเตเมียนะครับเขาเรียกว่าอักษรลิ่ม หรือว่าอักษร คูนิฟอร์ม ซึ่งอักษรนี้นะครับ ผู้ที่ประดิษฐ์ก็คือชาวซูเมเรียนนะครับ หรือว่าชาวซูเมเรียนนะครับ โดยพระหรือว่านักบวชนะครับลูก คราวนี้นะครับมาดูการนับถือของ เทพเจ้าของชาวซูเมเรียนบ้างนะครับลูก ชาวซูเมเรียนนะครับจะนับถือเทพเจ้าหลายองค์นะครับลูก ซึ่งแต่ละนครรัฐนะครับ ก็จะมีการบูชาเทพเจ้าของตนเองนะครับ แล้วก็ไม่เชื่อเรื่องวิญญาณนะครับ เป็นอมตะนะครับ ความเชื่อทางศาสนานะครับลูกถูกถ่ายทอดออกมาทางวรรณกรรมเรื่อง มหากาพย์กิลกาเมสนะครับกิลกาเมสซึ่ง กิลกาเมสนะครับ เป็นวรรณกรรมเรื่องแรกของโลก ถ้าข้อสอบถามว่าวรรณกรรมใด เป็นวรรณกรรมเรื่องแรกของโลกให้เราตอบเลยก็คือมหากาพย์กิลกาเมสนะครับมาดูกิลกาเมสเขาว่าถึงอะไรนะครับกิลกาเมสนะครับลูกจะกล่าวถึงตำนานน้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ นะครับ ที่เกิดโดยพระเจ้าหรือว่าเทพเจ้านะครับทำไมนะครับเพื่อทำลายล้างอารยธรรมนะครับโดยเป็นการลงโทษความบาปของมนุษย์นะครับเพื่อเริ่มต้นอารยธรรมใหม่ๆนะครับที่ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งเกิดขึ้นบริเวณอารยธรรมเมโสโปเตเมียนะครับ เป็นประเด็นที่ปรากฏอยู่แพร่หลายในตำนานของ วัฒนธรรมต่างๆทั่วโลกเช่นอะไรลูกเช่นหนังเรื่องโนอาห์นะครับ หนังเนี่ยเราได้รู้ไปแล้วเรื่องโนอาห์ก็คือน้ำท่วมนะครับ ก็คือของศาสนายูดาห์นะครับลูกแล้วก็เรื่องของโนอาห์หรือว่าเรือโนอาห์นะครับในหนังสือปฐมกาลของศาสนาคริสต์นะครับลูกเห็นไหมครับก็จะมีการสร้างหนังสร้างภาพยนตร์ขึ้นมาด้วยนะครับ เพื่อถ่ายทอดอารยธรรมของชาวซูเมเรียนของอารยธรรมเมโสโปเตเมียนะครับลูก มาดูผลงานนะครับที่ชาวซูเมเรียนนะครับได้ สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับก็มีหลายเรื่องนะครับแต่ที่สำคัญนะครับก็คือการทำปฏิทินจันทรุปราคานะครับที่กำหนด1ปีมี12เดือนนะครับ1เดือนมี26วันครึ่งนะครับแล้วก็มีการคิดค้นนะครับการคิดเลขนะครับด้วยวิธีบวกลบแล้วก็การ คูณนะครับลูกแล้วก็รู้จักนะครับนำดินเหนียวนะครับลูกมาตากแดดแล้วก็เผานะครับเพื่อนำมาก่อสร้างนะครับเพราะบริเวณที่ชาวซูเมเรียนอาศัยอยู่นะครับขาดแคลนหินแล้วก็ไม้นะครับก็ต้องรู้จักนำดินเหนียวมาประยุกต์ใช้นะครับอย่างเช่น สร้างอะไรสร้างบ้านสร้างวัดสร้างกำแพงนะครับเหมือนในรูปภาพนะครับ เหมือนในรูปภาพนี้เลยนะครับลูก ชาวซูเมเรียนนะครับเสื่อมอำนาจลงนะครับผู้ที่ สืบอำนาจต่อจากชาวซูเมเรียนก็คือนะครับพวกอันคาเดียนนะครับซึ่งมีพระมหากษัตริย์ที่สำคัญก็คือพระเจ้าชากรที่1นะครับต่อมานะครับก็ถูกพวกอมอไรต์นะครับเข้าครอบครองนะครับกษัตริย์ที่สำคัญของอมอไรต์ก็คือพระเจ้าฮัมบูราบีนะครับแล้วก็ตั้งอาณาจักรบาบิโลนขึ้นนะครับลูกเมื่อปี 1760 ปีก่อนคริสตศักราชก็คือศาสนาคริสต์ยังไม่เกิดเลยนะครับลูกศาสนาพุทธก็ยังไม่เกิดนะครับมีเมืองหลวงนะครับอยู่ที่กรุงบาบิโลนนะครับแล้วก็มีอำนาจการปกครองทั้งหมดอยู่ทางตอนใต้ของเมโสโปเตเมียนะครับลูก ผลงานที่สำคัญนะครับของพระเจ้าฮัมบูราบีที่ทรงสร้างไว้นะครับก็คือประมวลกฎหมายฮัมบูราบีนะครับ นับเป็นประมวลกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดของโลกนะครับซึ่งประมวลกฎหมายของพระเจ้าฮัมบูราบีนะครับจะยึดหลักตอบแทนหรือว่าตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับชีวิตผู้คนในอาณาจักรเช่นถ้าผู้ใดขโมยสิ่งของจากวัดหรือบ้าน ผู้อื่นผู้นั้น ต้องถูกประหารชีวิตนะครับส่วนผู้ที่รับทรัพย์สินที่ถูกขโมยมานะครับผู้รับต้องถูกประหารชีวิตเหมือนกันนะครับ กฎหมาย ฮัมบูราบีนะครับ ยังสะท้อนให้เห็นสภาพสังคมในสมัยนั้นว่าเป็นสังคมที่มีชนชั้นนะครับลูกซึ่งประกอบไปด้วย3ชนชั้นได้แก่1นะครับชนชั้นผู้ดีมีตำแหน่งทางศาสนา และก็การเมืองนะครับ2ชนชั้นกลางก็จะได้แก่ประชาชนทั่วไปอย่างเช่นช่างฝีมือพ่อค้านะครับแล้วก็3ก็คือชนชั้นกรรมกรนะครับซึ่งกฎหมายได้กำหนดบทลงโทษนะครับโดยให้อภิสิทธิ์แก่ ชนชั้นสูงนะครับถ้าทำผิดแบบเดียวกัน ชนชั้นสูงเนี่ยก็จะได้การรับโทษ แบบปรับนะครับปรับเงินปรับทองแต่สำหรับคนธรรมดานะครับต้องได้รับโทษตามที่ระบุในกฎหมายนะครับการมีประมวลกฎหมายทำให้ประชาชนเกรงกลัวไม่กล้าทำผิดนะครับลูกแล้วก็ส่งผลให้ สังคมเกิดความสงบสุขแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรนะครับลูก หลังจาก สมัยพระเจ้าฮัมบูราบี นะครับอาณาจักรเกิดความแตกแยกเพราะมีชนกลุ่มใหม่ลุกลานเพื่อนะครับลูกยึดครองดินแดนเมโสโปเตเมียนะครับแต่อารยธรรมของ ชาวซูเมเรียนแล้วก็ชาวบาบิโลนก็ยังคงสืบทอดกันมานะครับลูก นี่คือ เนื้อหานะครับการเรียนของสัปดาห์นี้นะครับลูกสุดท้ายแล้วนะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็ขอให้นักเรียนย้อนนะครับกลับไปฟังวิดีโอศึกษาเนื้อหาอีกรอบหนึ่งนะครับลูก อย่าลืมนะครับทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะครับลูกแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเลยอย่าลืมรักษาสุขภาพจากโควิดด้วยนะครับลูกวันนี้อาจารย์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนักเรียน